สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PebbleGreen และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับ UGC Item ฟรีในเกม Roblox ส่วนไอเทมนั้นก็คือ
และไอเทมในวันนี้จะเป็นนกเป็ดน้ำนะครับ เอาล่ะเราไปดูวิธีการรับกันได้เลย
แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
<laughs> Yeah, boy.
ขั้นแรกนะครับ ทุกคนก็เข้ามาที่แมปตัวนี้ เดี๋ยวลิงก์แมปผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะ และเมื่อทุกคนเข้าเกมมาแล้วก็ให้เดินตามวิดีโอมาเลย ให้เดินมาตรงฝั่งขวานะ เราก็จะเห็น UGC พอเห็น UGC แล้วเราก็กดเข้ามาดูเลยครับ มันก็จะบอกเงื่อนไขให้เราทำนะ เงื่อนไขก็คือให้เล่นเก็บคะแนนและไต่อันดับให้อยู่ใน top 200 ให้ได้ ตามเวลาที่กำหนดด้านล่าง ถ้าตำแหน่งเราอยู่ใน top 200 นะครับ มันก็จะติ๊กถูกตรงนี้นะ พอเราคงอันดับไว้แล้ว เราก็แค่รอเวลาด้านล่างให้เวลาข้างล่างหมด จากนั้นเราก็มารับ UGC ได้เลย แล้วถ้าใครอยู่ในอันดับแล้วนะครับ เราก็สามารถออกเกมไปทำอย่างอื่นก็ได้ แล้วค่อยเข้ามารับอีกทีนึง ตอนเวลาใกล้หมดแล้ว ผมแนะนำว่าให้เข้ามาเช็คเรื่อยๆด้วยนะครับ เพราะว่าอันดับมันจะอัปเดตเรื่อยๆ เราอาจจะโดนแซงได้
Okay.
และสำหรับการเก็บคะแนนนะครับ ก็ให้ออกหน้านี้ จากนั้นก็เดินตามวิดีโอ ให้เดินมาทางตรงเลยนะ แล้วก็เข้ามาที่ประตูมิติอันนี้ จากนั้นก็เริ่มเล่นมินิเกมเลยนะครับ มินิเกมก็คือให้เราวิ่งไปถึงเส้นชัยให้ได้ ระหว่างทางก็จะมีอุปสรรคนะครับ ก็ให้เรากระโดดข้ามไปนะครับ และระหว่างทางมันก็จะมีแต้มให้เราเก็บด้วย ก็ให้เราเก็บด้วยนะ เราจะได้แต้มเยอะขึ้นนะครับ พอเราถึงเส้นชัยแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะเล่นต่อหรือว่ากลับหน้า home เราก็เล่นต่อไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วถ้าเล่นไปได้ระยะหนึ่งแล้ว ก็ให้กดมาที่หน้า home เพื่อมาเช็คอันดับนะครับ เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าอันดับจะอยู่ใน top 200 พออยู่ใน top แล้วก็สามารถออกไปทำอย่างอื่นได้เลย แต่ผมแนะนำให้กลับมาเช็คดูเรื่อยๆนะ เพราะว่าเราสามารถโดนแซงได้ตลอดเวลา เราก็เล่นให้นำไปได้เยอะๆก่อนนะครับ แล้วค่อยออกไปทำอย่างอื่น แล้วผมแนะนำว่าสักประมาณ 5-10 นาทีก่อนที่เวลาจะหมด ให้เข้ามาเช็คก่อนนะครับ เผื่อเราโดนแซง เราจะได้เก็บอันดับคืนได้ทันนะครับ ก็สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ได้ UGC กันทุกคนเลยนะครับ
Nice.
และสำหรับใครที่แลกได้แล้วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับ เป็นตัวนกเป็ดน้ำมีห่วงยางอยู่ด้านหลัง ก็น่ารักเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็ให้รีบไปเล่นไปรับกันได้เลย วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ